เราเนี่ย ท่านได้อุ้มชูดูแลเรา รักเรานะลูกนะ นาคนาคมีพ่อมีแม่ถือว่าเป็นบุญเด้อลูกเด้อ สังร่างกายสังขารนี่ก็ได้มาจากพ่อกับแม่ ถ้าเรานำร่างกายสังขารนี้ไปทำไม่ดีพ่อแม่ก็เสียใจแต่ถ้าเรานำร่างกายนี้ไปทำความดีพ่อแม่ก็ดีใจไปไส ก็สดใสหน้าซื่นตาหวานได้พ่อแม่นว่าขายางไปทางไหน หน้าซื่นตาหวานแต่ถ้าเฮ็ดบ่ดีได้บัดเนี่ยโอ้ยพ่อแม่ยางไปทางใดก็เศร้าหมองอีแม่เบิ่งผู้ใดก็เบิ่งบ่เต็มตาย่านแต่เพิ่นถามว่าลูกไปทางใดน้อลูกไปไสน้อ นาคที่ไม่มีพ่อไม่ต้องเสียใจนะลูกนะวันนี้พ่อกับแม่ได้นั่งดูเราอยู่วันนี้เดี๋ยวแม่หมอจะเรียกแม่กับพ่อเราลงมานะลูกไม่ต้องเสียใจเลยวันนี้ท่านก็จะมารับกองบุญกองบุญวันนี้มีตั้งสี่กองนะลูกนะอ่าแม่ก็จะลงมารับเอากองบุญถ้าถ้านาคผู้ใดเหตุดีทำดี จนเหตุให้พ่อกับแม่น้ำตาไหล คือเพิ่นดีใจหลายได้ลูกเพิ่นดี บ่เคยเห็นความสวยจักเถื่อนเพิ่นจนน้ำตาเพิ่นจนห้องไห้ แม่กับพ่อก็ได้ขึ้นสวรรค์ปู่ย่าตายายเราก็ได้ขึ้นสวรรค์นะลูกนะ แต่หน้า หน้าเคยเห็นให้ผู้หญิงกับผู้ชายที่นั่งอยู่ข้างหน้าเสียใจไหมลูกแต่ถ้าเคยทำก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ปล่อยไปนะลูกนะปล่อยไปแต่ถ้าทำดีก็ทำดีเดิมเพิ่มเติมต่อไปนะลูกนะคำว่าพ่อกับแม่ ท่านไม่เคยปล่อยให้เรา ไม่ดีหรอกลูกถึงลูกไม่ดีขนาดไหนก็ช่าง พ่อกับแม่อภัยให้ได้ตลอดพรุ่งนี้แล้วเราจะได้บวชเป็นพระนะลูกนะให้ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเราได้กราบไหว้ นะนาค พ่อกับแม่เคยไปงานบวชผู้อื่นเด้เพิ่นไปเห็นกองบวชแม่บอกคุณแม่อุ้ยกองบวชเพิ่นคือใหญ่แท้มือใดน้อสิฮอดกองบวชลูกชายผู้ขาสิเฮ็ดจังซี่นะจังได๋สิได้อุ้มพาใจสิได้สะพายบาตรมื้อนี้มาถึงแล้วลูกพรุ่งนี้เราจะได้บวชเป็นพระอืมน่า ตั้งใจนะลูกนะ เราจะได้บวชเป็นพระพ่อกับแม่จะได้กราบไหว้เราแล้ว เพราะอำนาจชายผ้าเหลืองของเราลูก นะ ยกขันหาให้พ่อกับแม่ยกให้แล้วเนาะลูกเนาะ นะเข้าไปกราบพ่อกับแม่ได้ไหมลูก นะเข้าไปกราบพ่อก่อนนะลูกนะ นะกราบคุณตานะลูกคุณตาที่มีพระคุณกับเรา กราบสามครั้งลูกกราบสามครั้ง กราบแม่ด้วย แม่หมอไปเบิ่งมันหลายบ่ กราบสามครั้ง อีพ่อเฮาก็ได้เอาขันหาให้แม่กับพ่อแล้วเนาะ อืมบัดนี้ ว่าตามเด้อลูกหลานเด้อ ว่าตามเด้อลูกหลานเด้อ กรรมใดที่ลูกได้ล่วงเกินพ่อแม่ ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี เจตนาก็ดี หาเจตนาไม่ได้ก็ดี อโหสิกรรมมัง ขอให้พ่อกับแม่ อโหสิกรรมให้กับลูก บัดนี้ลูกจะได้เข้าบวช ในทางพุทธศาสนา ขอกุศลกรรมใด ที่ลูกได้บำเพ็ญ ในคราวครั้งนี้ ขอให้พ่อกับแม่ มีส่วนในกุศลกรรมนั้นด้วยเถิดสาธุ อ่ะแล้วกราบลงอีกลูกกราบลงสามครั้งนะลูกนะพ่อแล้วก็ไปใกล้ๆพ่อได้ไหมลูกกราบสามครั้งพ่อกับแม่คือพ่อพระแม่พระของเรา ไปใกล้ๆพ่อก่อนลูก อ่า อ่าคนหน้าที่ไม่มีก็ไม่เป็นไรนะลูกนะ แล้วก็กอดพ่อได้ไหมลูกครั้งหนึ่งเราไม่เคยได้กอดพ่อเลยกอดพ่อสักครั้งหนึ่ง กอดแล้วบอกรักพ่อได้ไหมลูกกอดดังๆเลยพ่อครับผมรักพ่อเอาดังๆลูก แล้วหันมาหาคุณแม่นะลูกนะ กราบลงสามครั้ง กราบลงสามครั้ง แล้วกอดแม่นะลูกนะกอดกอดแม่สักครั้งหนึ่ง บอกดังๆนะลูกบอกหนูรักแม่เอาให้ดังที่สุดเลยแม่หนูรักแม่ นาคไม่ต้องเสียใจนะลูกนะ นาคนาคกอดคุณยายได้ไหมลูก นาคกอดคุณยายคุณยายที่ผู้มีเป็นผู้มีพระคุณกับเรานะลูกนะ ถึงเราจะไม่มีพ่อไม่มีแม่วันนี้ พ่อกับแม่ของเราฝากจิตใจไว้กับเราลูกถึงท่านจะไม่ได้อยู่กับเราแต่วันนี้ท่านก็ได้อยู่ข้างๆเรานะลูกนะ แล้วก็ นาคพ่อนาคทั้งสองคนนะลูกนะ แล้วก็กราบคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่เรานับถือ ที่ท่านดูแลเราเรากราบท่านซะลูก จากท่าน แล้วแล้วนาคนาคนาคนอนหนุน นาคนอนหนุนตักแม่ได้ไหมลูกนาคสมัยเป็นเด็กนาคเคยนอนตักแม่ใช่ไหมลูกตักที่เคยเป็นกระโถนขี้กระโถนเยี่ยว ตักที่เคยเป็นเปให้เรานอน ตักที่เคยเป็นหมอนให้เราหนุนวันนี้นาคนอนนอนหลับให้สบายเลยนะลูกนะอีกสักห้านาทีไม่นานอีกสักห้านาทีนะลูกนะ กตัญญูกตเวทิตัง นั้นมีมา ประจำโลกใครผู้ถือยึดมั่นสำคัญไว้ที่ใจ เป็นธรรมะบอกไว้เป็นเครื่องยึดของบุตรพูดว่าถึงถมว่าเต็มดังเพิ่นเทศนาที เสือว่าคุณความดีนั้น พันไผ่มี บ่ตกต่ำที่ทำหยังกากลุงเจริญขึ้นหุ่งเฮืองเพิ่นว่า คนเฮานี้เกิดมาต้องมีแม่ดอกนาคเอ้ย ท่านบ่มีแม่แท้สังสิได้เกิดมา คุณแม่มีล้นป่านักเรือนดอกผู้ผา บ่อาจเอาหยังมา สั่งสา เทียมใส ไผผู้ลืมคุณแก้วมาดาผู้เป็นแม่ ตกนรกเทียงแท้เข้าหน้าแน่นอน ได้รับความเดือดร้อนหอนเฮงบ่มีหายตกอบายอเวจีแม่นบ่มียามแล้ว มารดาแก้วมีคุณอนันต์เน บ่อาจนับอ่านถ้วนคุณเจ้าแม่คิง แม่นเที่ยวแผ่นฟ้า เป็นกระดาษห้องเขียนลูกคำเอ้ยเอาภูเขาเป็นปากกา ที่เขียนพระคุณเจ้า เอาหน้าที่ ทานน้ำสมุทโธ กว้างใหญ่ มาเป็นมือขีดแต้มพระคุณเจ้ากะบ พ่อ คุณแม่หลายกะดอคุณของพ่อก็คือกัน อนันตังอสงไขย นับบ่ไหวพระคุณ ท่าน หาประมาณบ่มีใด แนวใดใด บ่มี ทอ ขอให้พวกพี่น้องประคองไว้อย่าลบคุณ ตั้งแต่มือเกิดคุณคุณแม่ดูแล คอยถนอมผู้ตา กูสวรรค์แห่งเศร้า คุณแม่ ของ คอยเป่า ถนอมเอาเอ้ยลูกจนจอย คุณแม่เลี้ยงแต่น้อยจนได้ว่าใหญ่มา คุณแม่หาของปอนแต่ยามนอนอยู่ในอู่ ยังบ่หูเหตุใดให้แอวนม คุณแม่หอมดมแก้มแนมดูเอ้ยลูกยังอ่อนคุณแม่ยำข้าวโม คุณแม่โจข้าวปอนยำหอนแม่กะวี นอกจากนี้ขี้เหี่ยวกะเที่ยวไป เหม็นปานใดก็คุ้มไฟ เช็ดถูให้ดูเกียง คุณแม่อดตาเลี้ยง บุตรตาเอ้ยจนมาใหญ่ จนว่าได้ปากเบาพระคุณเจ้าพ่อแม่สอน สอนให้หาเพียนเอินสอนให้ยืนสอนให้เดินสอนให้เอินพ่อแม่ สอนให้เอินเฒ่าแก่เอินพ่อแม่พี่น้องลุงป้ายายาย สอนให้เอินน้องอายเอินปู่ย่าตายายให้หูจักจับบายเบียกงานการต่าง สอนให้เธอ เรียนรู้ กอกาเอ้ยกอไก่ หูจักน้อยจักใหญ่ให้หูจักปากเบาพระคุณเจ้า พ่อแม่สอน กินว่าเป็นแม่กะพรนอนบ่เป็นแม่กะกอม เพียรถนอมจนใหญ่กา แล้วภะคะวะโต พ่อ แม่ สอนจนว่า